ป้าทำอะไรครับเนี่ย
อ่า
พอดีเขางอมอ่ะ
หืมว่าไง
ป้าก็
มีคนขอ
อ๋อ
เลยคุยอะไรนิดหน่อย
เข้าแก๊ง
ว้าย
เนี่ยคนเนี้ย
ป้ารู้จักด้วยเหรอ
ป้าไม่รู้จัก
มึงจะเอาป้ากูไงเหี้ยโอเค เนี่ย
ทำไมงอม
เขาทำร้ายจิตใจ เสียใจอ่ะ
แหละ
โอ้หน่อยได้ไหมครับ เศร้า
ฮะ
โอ้หน่อยได้ไหม
สู้ๆแล้วกันครับไม่ต้องงอมนะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการ
ฮัลโหลไอ้อัพ ถ้ามึงทำคนรู้จักกูเจ็บอ่ะเดี๋ยวชีวิตมึงก็จบ เฮ้ยหงุดหงิดเว้ยแม่งเอ้ยกูอยากตีโอเคว่ะแม่งพากป้ากูสุดที่รักกูไป เฮ้ยกูรับไม่ได้
แล้วคุณแอบจับมือผมทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้แอบครับจับเลยนะ
โอ้ย
โอ้โห
อี
ผมกลัว ป้ามีความรัก แล้วจะไม่สนใจผมจริงๆ
<laughs>
เอือกตายไปไงหมดคันนี่แหละ
ใจดวงนี้อาจยังมีค่าน้อย แต่จะคอยเพียง